ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้มาสัญจรที่ร้านคุณก้อยนะครับ ซึ่งเป็นร้านซักอบรีดนะครับ อยู่อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งวันนี้คนที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ก็เป็นคนที่ไปสักมาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาซ้ำอีกใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอให้แนะนำตัวครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ชื่อมยุรา จันปานค่ะ
เป็นคนอยู่จังหวัด
อยู่
อยู่ประ
ปาน อยู่ปราณบุรี
อยู่ อยู่ที่นี่
จ้ะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นครับ ได้รู้จักกับเพจหมอปุณได้ยังไงครับผม
ก็ปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ใช่
แล้วตอนที่สักครั้งแรกเนี่ย ไป ไปที่ ที่ตำหนักเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปที่ตำหนัก ก่อนหน้านั้นที่จะ ก่อนที่จะสักชีวิตเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองเล่าเล่าให้ฟัง
ค่ะ โอ้ มัน มันไม่มีอะไรที่ราบรื่นอะ ทั้งเรื่องทำกิน แล้วก็มาเจอเศรษฐกิจโควิด แล้วก็ตัดสินใจไปสัก สอง ปี สอง ปี ปีครึ่ง ปีกว่า เกือบ สอง ปี แล้วก็มาปังอะค่ะ
แล้วก็มาปัง
ใช่
คือหมายถึงว่าพอสักมาแล้วก็ ก็คืออาจจะปรับเปลี่ยนไปแนวทางในเรื่องของอารมณ์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็
อืม
ก่อนยังไม่ได้ซ้ำ แต่ว่าก็ก็ปัง
ยังไม่ซ้ำ สักครั้งแรกเรารู้สึกว่าตัวเราอะเป็นคนใจร้อน
อะฮะ ครับ
อืม สักอะ
คือโดยพื้นฐานของอารมณ์ของจิตใจของเราเป็นคนใจร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าไม่ ปกติมันเป็นคนใจเย็นนี่แหละ แต่มาเรื่อง เรื่องของวัย
อะฮะครับผม
เรื่องของวัยเราเริ่มมีอายุเข้า เราก็โดนใครขัดใจหรืออะไรเนี่ย มันก็จะเกิดอารมณ์ใจร้อน
ครับผม
แล้วก็พูดง่ายๆคือเป็นคนคิดมาก
อือฮึ
อืม แล้วก็ถามว่าที่พึ่งทางใจก็หมอปุณ เพื่อนชวนไปก็ไป
ครับ
พอกลับมา กลับมาก็ใจเราอะส่งไปที่ลายมือเรา
ครับผม
พอมีเรื่องกลุ้มใจอะไรก็ว่าเราก็คิดว่านี่หมอจะช่วยเราไหมอะไรพวกเนี้ย
ก็คือหมายถึงว่าหลัง หลังจากสักมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีครูป้องกันเราคุ้มกันเรา พอเรามีเรื่องทุกข์ใจเราก็จะคิดถึงเขา แล้วก็จะยกลายมือที่เราไปสักอะมาดู
ครับผม อันนี้ก็คือเรื่อง เรื่อง เรื่องจริงเลยที่ ที่ทำ
ใช่ เรื่องจริง ใช่ ว่าเมื่อไหร่ชีวิตเราจะดี
ครับผม
เมื่อไหร่มันจะพ้นไอ้ พูดง่ายๆคือเศรษฐกิจมันก็มีส่วนนะ
ใช่ครับ ใช่ๆ
ใช่ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับพวกตัวนี้โดยตรงอยู่แล้วด้วย
ครับผมทำงานอะไรครับ
เกี่ยวกับ อืม เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะ เพราะว่าเราถ้าชาวต่างชาติไม่เข้า
อ๋อ
พวกเราก็เศร้าอะ
ครับผม
แล้วเราก็ชีวิตเราก็สองคนแม่ลูกครอบครัวเราก็เกี่ยวกับอย่างนี้โดยตรงเลย
ครับผม
แล้วก็เราก็มุ่งไปกับของที่เรามีอยู่ คืออยากจะขายที่
ครับ อืม
อีกส่วนหนึ่งเพื่อจะมาตั้งต้น แล้วก็เอามาทำทุน
ครับผม
แล้วก็ปรับชีวิตใหม่เพื่อ
ครับ
เพื่อจะมันเบื่อหน่ายกับการที่ว่าเราต้องมารอ ให้เศรษฐกิจมันดีอะ
ครับ
เลยก็ทำเรื่องขายที่
ทำเรื่องขายที่
ทำอยู่ประมาณ ถามว่านานไหม เราก็ไม่รู้ เราพูดเล่นๆแล้วว่าเราจะขายอะ
ครับผม
แต่พอ พอเราตัดสินใจขายอะ มันก็ขายได้จริงๆอะ
ครับผม
พอไป พอไปหาอาจารย์กลับมา เราก็คิดว่า ไปสักลายมือเจ้าพระคุณขอให้ขายที่ได้ ก็ขายได้แล้วมัน วันที่ไปตกลงเรื่องที่นะ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่ทรมานมาก
ยังไงครับ?
ก็คือว่าเขา เราก็บอกว่าเราอะจะขาย แต่เขาต่อราคาเราใช่ไหม
คือแบบเหมือนกดดัน
ใช่กดดันแล้วเราไปคนเดียว เรากำเก้าอี้แน่นเลย แล้วก็นึกถึงอาจารย์ว่า วันนี้เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะ ช่วยยังไงก็ได้ว่าให้เขาอะอ่อนลงมั่ง เราก็บอกเขาว่า เออ นี่ฉันมาคนเดียวนะ
ครับ
อย่าสร้างความกดดันให้ฉัน ถ้าจะแบบไงเราตั้งใจจะขายแล้ว
ครับ
เราก็เสนอไป เขาถึงยอมเขาฟาร์ม
อืม
ฟาร์มหน้าตาเราแบบเราทำหน้าสงสารให้เขา
ครับผม
ใช่ว่าอย่าต่อฉันมาก
ครับ
สงสารฉันเถอะอะไรพวกเนี้ยเขาก็โอเค
ครับผม อืม
ฝรั่งด้วยนะ
อ๋อ ก็คือตอนพูด
พูดพูดไทยฝรั่งไทย
อ๋อ ฝรั่ง
ฝรั่งด้วยนะ
พูดไทย
อืม
พูดไทยได้
ฝรั่งอ่ะเขาพูดไทยไม่ได้
อะฮะ
แต่เราพูดไทยคำฝรั่งคำ บอกว่าอย่ากดดันฉัน
<laughs> อา ครับ
อืม แล้วก็พอเขาตกลง เราก็ขับรถกลับบ้านอะน้ำตาไหลคู่เลยอะ
ครับผม
แล้วรุ่งขึ้นอีกห้าวันเขาก็นัด
อ๋อ นัดโอนนัดจ่ายเงินใช่ไหมครับ?
นัด นัดจ่ายเงิน แล้วก็กำเงินอะ ถามว่าอะไร แล้วเราก็พูดกับอาจารย์นะ
ครับ
นี่ฉันช้อนเงินล้านมาแล้ว
ครับ
เอา แล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่เราเชื่อ แล้วเราก็มั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเป็นคนไม่คล้องพระ
ครับผม
เพราะมันคัน ก็เลยนี่แหละ
ครับ เป็นสิ่ง
ที่พึ่งทางใจเราคือที่เราไปสักมา
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่ แล้ววันนี้มาสักนะ ขนตัวลุก แล้วก็มันก็นั่งหัวตึง คิดว่าเรารับอ่ะ
ครับ ก็คือวันนี้มาซ้ำ เดี๋ยวดูลายมือนะครับ
ใช่
วันนี้มาซ้ำนะครับ เพิ่งสักไปนะครับ
แล้วก็นี่
ครับผม
จะได้เป็นเศรษฐีนาน
<chuckles> โอเคครับ
ๆ ร้อยล้าน
ก็ อยากให้ฝากถึงคนที่กำลังลังเล ถึงคนที่กำลัง เอ่อ ตัดสินใจอยู่ หรือกดติดตาม เพิ่งกดติดตาม เพิ่งรู้ว่าหมอปุณคือใคร ศาสตร์ลายมือเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ มัน มันเป็นอะไรที่ติดตัวเรา แล้วก็ติด แล้วมันเป็นใจ ถ้าเราคิดว่าเราจะทำนะ ไปเลย วันนั้นชั่วโมงนั้นนะ เพื่อนชวนวันเดียว รุ่งขึ้นไป ถามว่าเจ็บไหม ต้องเจ็บอยู่แล้ว
ครับผม
เรารู้ว่า อืม มัน การที่ฝังอะไรที่มันเป็นลึกในร่างกายเรามันต้องเจ็บอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เคยไปสักคิ้วสักอะไรเนี่ย มันก็ไม่ ไม่เจ็บ แต่ละเจ็บแล้วเราทนได้ หมอลาก
ครับ
คำแรกที่เราคิด หมอบอกให้คิดดีๆนะ
ครับผม
รวย
ครับ
ทุกเส้น ลากนี่คือรวยทุกเส้นเลย
ครับผม
แล้วมันก็รวยจริงๆนะ
ครับผม <chuckles> ครับแล้วความรู้สึกครับที่
มันก็เลย
ที่มีต่อปอ หมอปุณ
โอ้ยถามว่าเขาเป็นครูอาจารย์ที่ติดตัวเรา คุ้มครองเรา มันมันเป็นอะไรที่ ถ้านึกคิดนึกถึงเขา มันมันใช่เลยอ่ะ
ครับ
มันใช่ยังไงก็ใช่ แต่ถ้าคนที่ลังเลนะ ไม่ต้องไม่ต้องลังเล ไม่ต้องคิดมากมาเลย
ครับ ก็คือพอหลังจากสักแล้วเนี่ย มันจะมีหลังสักที่เรา เราให้ทำ ที่ ที่แอดมินเขาแนะนำใช่ไหมครับก็ก็คือ
ไอ้ทุกอย่างมันดีแต่ตัวเราหมดเลย
ก็คือทำใช่ไหมครับ
ใช่
เนาะก็
การที่ไปไหว้ราหูมันก็ดีกับตัวเราใส่บาตร
ครับผม ครับ ทุกอย่างก็จะแก้ไขตรงจุด
เออ ใช่ใช่
บอกให้เสริมดวงตรงจุดตามดวง
ใช่ ใช่
นะ
ทุกอย่าง
ครับก็ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าของ ของคุณน้าเองเนี่ย เขา เขาไม่ได้แบบว่าเหมือนสักไปวันนี้ พรุ่งนี้เขาปังเลยนะครับ
เออใช่
แล้วก็เขาก็สะสมบุญอย่างที่แอดมินแนะนำสะสม
ใช่
สะสม สะสม จนเขาเรียกว่าเหมือน
บางคนไม่รู้จักราหูด้วย
อา ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนไม่รู้จักราหูด้วย แล้วไหว้ไหว้ของดำอ่ะ เป็นยังไงบางคนก็ไม่รู้ พอมาเจอหมอปุณถึงรู้
ใช่ครับ ครับ
แล้วเขาก็มาถามเรานะว่า ไปไหว้ราหูที่ไหน
ครับอ๋อ
อ๋อก็แนะนำเขา
ครับ
นี่แหละ มันเป็น มันคิดว่าการไหว้ราหูเนี่ยมันสุดยอด
ครับ โอเคครับ ก็คือความศรัทธานะครับความศรัทธาใน
ค่ะ ใช่
ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในครูบาอาจารย์ และความเชื่อมั่นเนาะ
ใช่
ก็จะส่งผล
ให้เราพ้นทุกข์
ให้ให้เราพ้นทุกข์ แล้วพบเจอสิ่งที่ดี
ใช่ ใช่
ๆ สิ่งที่แน่ ๆ ก็คือมีครูบาอาจารย์คุ้มครองและเจริญรุ่งเรืองแน่นอน่
ใช่ ใช
นะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะลงในยูทูบ TikTok หน้าเพจนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ให้ได้ทุกคนได้ ได้ฟัง ได้ชื่นใจนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ร่วมเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ นิดนึงครับ พอดีเมื่อกี้ลืมบอกตัวเลขนะครับ ลืมบอกตัวเลขครั้งแรกเลย ก็คือครั้ง
ช้อนมาสองล้าน
ใช่ ซ้อน ช้อนมา สองล้าน หลังจากการทำสัญญา
จ้ะ
การทำการตกลง คือยอดรวมทั้งหมดคือเท่าไหร่ครับ
สิบหกล้าน
สิบหก ล้าน
จ้ะ
ก็คือวันที่ไป
ยังไม่ได้คิดค่าในหน้า ยังไม่ได้คิดค่าโอนนะ
อืม ครับ แล้วก็คือ สิบหก ล้าน เอาง่ายๆว่า
จ้ะ
สิบหก ล้านยิ่งกว่าถูกรางวัลเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
ก็ตอนนี้ที่มาสักแบบย้ำนี่คือว่าจะรักษาให้อยู่ให้นานที่สุด
ครับผม
แล้วจะได้เจอช่องการทำมาหากิน เพื่อจะสิบหกล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน และสำคัญอยู่นะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ